เช้านี้ตื่นมาก็จะรู้สึกเศร้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ต้องโบกมือ bye bye น้อง2ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น เจ้าก็อดซิลล่ากับคิงกิล่านะครับ เป็นงาน Bandai นะครับ ก็จะเป็นกล่องตัวนี้ เมื่อคืนเพิ่งปิดดีลไปนะครับ ช่วงตีหนึ่ง คือผมโพสต์ขายไปเมื่อคืนนะครับ โพสต์ขายไปช่วงประมาณ 4-5 ทุ่มเนี่ยแหละ แล้วก็พอถึงตอนตีหนึ่งก็จะนอนอยู่แล้ว ได้ยินเสียงติ้ง พอติ้งปุ๊บก็เปิดโทรศัพท์ดู อ้าว ลูกค้าทักมาซื้อนะครับ ขายถูกมากนะครับ ผมขายไปตัว 450 หรือ 480 วะ 480 แต่ผมซื้อมาประมาณ เกือบ 700 อ่ะ มัน 690 อ่ะ เก็บอย่างดีครับ นี่ดูสภาพน้อง คือใหม่มากนะครับ เนี่ยดูดิ เพราะว่าผมมีตู้โชว์ไง ผมมีตู้โชว์ มันจะเป็นตู้กระจกแบบนี้ ก็คือ กันฝุ่นนะครับ ฝุ่นไม่เคยได้เกาะโมเดลผมเลยนะครับ ถึงเกาะก็คือแบบ น้อยมากอ่ะ 2% อ่ะ สภาพดีมากครับ เก็บอย่างดี ไม่โดนความร้อนเลยนะครับ ไม่โดนแสงแดด ไม่โดนความร้อนเลย ก็เดี๋ยวจะไปส่งของกันนะครับ เช้านี้ ตอนนี้เวลา 8:30 น.นะครับ เดี๋ยวก็รอ 9 โมงนะ ไอ้แฟลตนะครับ ในหมู่บ้านผมมันจะมีเป็นแฟลตนะครับ ก็เดี๋ยวรอ 9 โมงแฟลตเปิดผมก็ไปส่งให้ลูกค้านะ วันนี้ว่างนะครับ ไม่ได้ทำงานนะครับ <coughs> โอ้ เจ็บคอ โอเค ได้เวลาโบกมือ bye bye ลูบหัวน้องกัน น่ารักจังเลย คิงกิโดล่า เราจะคิดถึงนาย นายเหลือตัวเดียวแล้วนะ นายร่างใหญ่นะ ร่างเล็กไปแล้วโห ลาก่อน พอดีช่วงนี้จำเป็นต้องใช้เงินนะครับ เพราะว่าผมซื้อที่นอนใหม่ไปนะครับ ที่นอนใหม่ก็ ที่นอนแบบอย่างดีเลยนะ อย่างดีเลยนะครับ อย่างแพงเลยนะครับ ราคาแบบ แพงเลยอ่ะครับ ทำใจไม่ได้ พูดไม่ค่อยออก เพราะว่ามันอยู่กับผมมานานมากนะ สองตัวนี้เป็นก็อดซิลล่า จูตัวแรกๆเลยที่ผมซื้อนะครับ ไอ้แก๊งแรกจะเป็นแก๊งนี้ นะ ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยแบบว่า รู้หลักรู้แหล่งในการซื้อก็อดซิลล่าสักเท่าไหร่ว่าจะซื้ออะไรที่ไหนตัวสวยๆมีอะไรบ้างนะ ตัวนี้ก็ซื้อตามตลาดนัดนะครับ นะ แล้วต่อมาผมก็ ไปเดินสะพานเหล็กนะ มีรุ่นพี่แนะนำ เอ๊ะ แบบว่าถ้าอยากได้ของเล่นเนี่ยไปสะพานเหล็กสิ ผมก็ไปนะครับ ตอนแรกผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสะพานเหล็กแม่งอยู่ที่ไหน แต่บังเอิญรู้จักกับพี่ชายคนหนึ่งนะครับ เขา เปิดร้านขายของเล่นอยู่ตลาดรถไฟนะครับ เขาก็แนะนำผมให้ไปสะพานเหล็ก และจากวันนั้นแหละครับ เป็นวันที่ผมซื้อไอ้พวกเนี้ยมาทั้งหมดจากสะพานเหล็ก